สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลพลอยนะคะ ที่โชว์รูม Kitsadagoodcar ของเรานะคะ วันนี้นะคะพลอยมาพร้อมกับโปรโมชั่นนะคะ จองรถเพียง 700 บาทนะคะ ลูกค้าออกรถใช้เงิน 1,700 บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้นี่เลยด้านหลังพลอยนะคะ จะเป็นรถยนต์ 7 ที่นั่งนะคะ ลูกค้ารถยนต์ 7 ที่นั่งไซส์บึ้มเลยนะคะ ผ่อนถูกมากนะคะสำหรับคันนี้ Isuzu MU-X นะคะคันนี้นะคะ ปี 2017 นะคะ ลูกค้ามาด้วยนี่ดู ด้านหน้านะคะ สวยมากเลยนะคะสำหรับคันนี้นะกระจังหน้าสวยมากเลยนะคะ เครื่อง 3,000 ค่ะลูกค้า ดีเซล 3,000 นะ ปี 2017 รถ 7 ที่นั่งสะดวกสบายมากเลยนะคะไซส์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 1,200 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า ผ่อนเริ่มต้นเพียง 1,200 บาทเท่านั้นนะคะ รถคันนี้การตีสภาพเลย กุญแจครบ อุปกรณ์ครบนะลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างๆกันบ้างนะคะไล่มาด้านหน้าเลยด้านข้างเลยนะคะ ตัวนี้นะจะเป็นมาพร้อมกับแม็กนะคะ มาพร้อมกับแม็ก4ล้อสวยๆแม็กแท้จากศูนย์นะแม็กเดิมจากศูนย์เลยนะคะ ลูกค้า ไล่เข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ ตัวกระจกของเขานะนี่ดูเลย เก๋มากนะคะ มีไฟเลี้ยวให้นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวพลอยขอแชร์แป๊บหนึ่งมีไฟเลี้ยวให้นะคะ ตรงที่กระจกนะ ไล่เข้ามาเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ที่จับประตูของเขานะ จะเป็นโครเมียมอย่างนี้เลยสวยๆเลยนะคะ มาพร้อมสีด้านสวยๆอย่างนี้เลย สีดำดุดันมากเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถ 5 ประตู 7 ที่นั่งลูกค้า ด้านหลังก็ใส่ของได้เยอะไม่แพ้กันเดี๋ยวดูด้านหลังกัน
ล่างสุด
<laughs> เดี๋ยวดูด้านหลังกันนะคะ โอ้โห ลูกค้า 7 ที่นั่งบอกเลยว่า ได้ไปคุ้มมากๆเลยนะคะ ได้ทั้งนั่งสะดวกสบายด้วยนะ ด้านหลังถ้าไม่มีคนนั่งนะคะ สามารถพับเบาะได้นะคะ ลูกค้าสามารถพับเบาะได้นะคะเดี๋ยวย้ำโปรโมชั่นอีกนิดนึง โปรโมชั่นสำหรับเดือน 7 นะพลอยบอกเลยวันนี้วันสุดท้ายแล้วลูกค้าวันอาทิตย์นี้วันที่ 24 นะ เดือน 7 วันสุดท้ายแล้ว ออกรถใช้เงิน 1,700 บาท จองออนไลน์เข้ามา 700 บาทเท่านั้นนะคะ หลังจบไลฟ์ลูกค้าสนใจท่านไหนนะคะ สนใจออกรถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ 0948798889 นะคะ ลูกค้าติดต่อเข้ามาได้เลยเดี๋ยวพลอยขอแชร์สักครู่หนึ่งนะคะ ลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้พลอยหน่อยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้พลอยหน่อยนะคะ ดูด้านหลังแล้วเนาะเดี๋ยวไปดูภายในกันบ้าง ปิดก่อนโอ้โหใหญ่ เดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะ Isuzu MU-X ปี 2017 นะคะ ลูกค้าคันนี้ 789,000 บาทเท่านั้นลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปคือคุ้มมากเลยนะคะเดี๋ยวสตาร์ทลองสตาร์ทก่อน เครื่อง 3,000 บอกเลยเสียงดุดันมากนะคะสำหรับคันนี้นะ ไล่มาที่แอร์แบ็กด้านหน้าเลยนะคะสำหรับแอร์แบ็กด้านหน้านะลูกค้ามาพร้อมกับสีดำเงาๆสวยๆเลยนี่ดู ใส่ของได้นะคะ มีที่ชาร์จให้นะคะ ตรงนี้นะ เอาใส่แจ็คมาเสียบนะคะ ลูกค้า ไล่เข้ามาเลยนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำนะคะคันนี้มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำสวยๆเลยนะคะ เป็นไงกว้างภายในกว้างมาก เป็นเกียร์ออโต้นะลูกค้านี่มีจอ Android มาพร้อมเลย มีจอ Android มาพร้อมนะคะ ของแท้จากศูนย์นะคะ ลูกค้านี่เกียร์ออโต้ขับง่ายๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ Isuzu MU-X นะคะ ปี 2017 ราคา 789,000 บาทนะคะ ลูกค้าผ่อนเริ่มต้นเพียง 1,000 เอ้ย 12,000 2,000 บาทเท่านั้นนะคะ
ผ่อนถูกจังพันเดียวเอง
ผ่อนถูก เริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ 12,000 บาท ลูกค้าฐานเงินเดือนนะคะ อยู่ที่ 18,000 บาทขึ้นไปนะ ลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านบนกันบ้างนะคะ ด้านบนนะ ตัวนี้มีจอมีกล้องหน้ารถให้นะคะ ลูกค้า นี่มีกล้องหน้ารถให้เลย มาพร้อมกับ กล้องหน้ารถนะสวยๆหูแอร์ไม่ออกเลย ไม่ได้เปิดแอร์เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้าง โอ้ย แน่น สำหรับด้านหลังนะคะ ลูกค้าสีดำสวยเหมือนกันเลยนะคะ นี่ไล่เข้ามาเลยนะดูได้เลย เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆเลย เดี๋ยวพลอยขึ้นไปนั่งก่อน บอกเลยว่าเข้ามาคือกว้างมากนั่งสบายนะสำหรับลูกค้าที่เดินทางไกลนะคะ มีครอบครัวหลายในครอบครัวมีหลายคนอย่างนี้เนาะคันนี้คือตอบโจทย์มากเลยนะคะ เป็นรถ7ที่นั่งนะลูกค้า
ขอด
สะดวกสบายูมากเลย
เชฟสี่ประตูที่ลงหน่อยครับ
เชฟ4ประตูเป็นสีดำหรือเปล่าคะลูกค้าสีดำสีขาวเนาะมีหลายสีนะคะ ลูกค้าตัวนี้อยู่ด้านหลังเดี๋ยวพลอยพาไปดูอีกทีหนึ่ง
อันนี้ฟรีดาวน์หรือเปล่า
คันนี้ฟรีดาวค่ะ ใช้เงินออกรถ 1,700 บาทเท่านั้นลูกค้า จองออนไลน์เข้ามาเพียง 700 บาทเท่านั้นเลยให้ดูโซนด้านบนมีอะไรบ้าง ด้านบนนะมีแอร์มาให้นะโซนด้านหลังนะคะ ไม่ต้องกลัวร้อนเลยเนาะนี่แล้วก็เป็นจอ Android ข้างหลังให้อย่างนี้นะคะ ลูกค้าเดินทางไกลเบื่อๆเนาะเปิดหนังดูได้เลยนะคะ เป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยอะ เดี๋ยว ขึ้นไหม <laughs> อ๋อ
มันมาจากหลายเพจ
โอเคเดี๋ยวย้ำโปรโมชั่นอีกนิดนึงลูกค้าพลอยบอกเลยว่าได้ไปคุ้มแน่นอน ลูกค้า Isuzu MU-X เครื่อง 3,000 ดีเซลนะ ปี 2017 ราคาเปิดอยู่ที่ 789,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับโปรผ่อน 0% นาน 6 เดือนค่ะลูกค้า ผ่อน 0% นาน 6 เดือนคืออะไร ผ่อนได้โดยไม่มีดอกเบี้ย ลูกค้า ผ่อนได้โดยไม่มีดอกเบี้ยนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถ7ที่นั่งไซส์บึ้มเลยนะ สวยมากเลย
อยากดูกระบะสี่ประตูเชฟสีอะไรขาวกับเทา
สีขาวจะอยู่โซนด้านหลังเลยค่ะ ลูกค้าเดี๋ยวขอเป็นคลิปหน้าแล้วกันเนาะหรือว่าลูกค้า add ไลน์เข้ามาได้นะคะ ติดต่อมาที่ 0832222203 นะคะ ติดต่อเซลล์พลอยได้นะ เดี๋ยวพลอยส่งไลน์ให้ดูส่วนตัวนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเข้ากลุ่มส่วนตัว <laughs> ไปเดี๋ยวไปเราดูอีกคันหนึ่ง ไปดูอีกคันหนึ่งเลย เป็นไงบ้างคันนี้สวยมากเลยสำหรับคันนี้นะคะ Isuzu MU-X ปี 2017 สีดำสวยๆเลย อีกคันนึงอยู่ด้านหลังค่ะพี่ตากล้องไปดูกันเลย 5540 นะคะ คันนี้ เป็นไซส์บึ้มเหมือนกันนั่งเหมือนกัน บอกเลยตามหากันเยอะมากนะคะ เป็น Fortuner ปี 2017 นะคะ ลูกค้าปีเดียวกันนะ ปี 2017 เหมือนกันมาสีขาวมุกสวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ 989,000 บาทนะ 989,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ รถสวยมาก
ดูรถที่ไหนครับผม
ดูรถได้ที่โชว์รูม Kitsadagoodcar นะคะ ตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะคะ ลูกค้ามาไม่ถูกนะคะ ติดต่อได้ที่ 0832222203 นะคะ เดี๋ยวพลอยขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าด้านข้างกันเลยนะคะ นี่หน้าใหม่ไม่ได้เช็ดแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota Fortuner นะลูกค้ารถสวยมากนะคะ ไล่มาที่ล้อของเขาเลยบอกเลยว่าล้อแม็กแท้จากศูนย์เลยนะคะสำหรับคันนี้แม็กแท้จากศูนย์เลยนะลูกค้า สวยมากบอกเลยมาพร้อมสีล้อสวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ปี 2017 ราคาอยู่ที่ 929,000 บาทนะคะ เมื่อกี้พลอยพูดราคาผิดขอโทษทีนะ <laughs> เดี๋ยวดูไล่นี่กระจกมานี่เลยเห็นไหมมีไฟเลี้ยวมาให้สวยๆเลย เป็นยังไงบ้าง คันนี้เป็นตัว V นะลูกค้าเครื่อง 2004 เครื่อง 2.4 นะคะ สวยมากคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติด้วยนะคะ ด้านจับประตูของเขาก็เป็นโครเมียมเหมือนกันแบบนี้เลยลายสวยๆเลยนะ โปรโมชั่นยังมีอยู่นะคะ ลูกค้าวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ วันอาทิตย์ที่ 24 นะคะ จอง 700 บาทเท่านั้นลูกค้ามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลย ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยพอแจ้งไปแล้วเนาะพอมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะคะหรือผลอนุมัติตอนนี้ส่งมอบรถให้ถึงที่เลย ส่งฟรี 77 จังหวัดเลยนะคะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างนะ คันนี้ก็จะเป็น 5 ประตูเหมือนกัน 7 ที่นั่งไซบึ้ม โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยจะเล็บจะหัก
เล็บ
ได้ไหมนะ เดี๋ยว
เป็นไฟฟ้า
อุ้ยเล็บหักไหมเนี่ย ด้านหลังนะลูกค้า เป็น 7 ที่นั่งเหมือนกันเลยนะคะ ด้านหลังก็กว้างนะลูกค้า ถ้าช่วงหลังเนี่ยเนาะ ถ้าสมมติเราไปต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ย ไม่ได้ใช้นะ พับเบาะลงแล้วใส่ของได้เหมือนกันนะคะ
พับปอดนอนสองตอนนี่คือเป็นที่นอนได้เลยเนี่ย
ใช่ พับเบาะนอน2ตอนเป็นที่นอนได้เลยนะคะ ลูกค้า นี่บอกเลยกว้างมากให้พี่ตากล้องแพนดู หรือจะ ถ้ามี 7 คนก็นั่งได้ 7 คนเนาะไปไหนไปด้วยกันนะคะ ช่วงนี้น้ำมันแพงประหยัดน้ำมันไปในตัวนะคะ ลูกค้าด้านหลังนี้ก็มีแผ่นยางรองให้นะ ไปตลาดสดอะไรอย่างงี้นะวางของสดนะไม่เปื้อนพรมไม่เปื้อนอันนี้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวนี้กัน ดูภายในกันโอ้โหยังเจ็บเล็บอยู่เลย เดี๋ยวดูภายในข้างหลังเป็นประตูไฟฟ้านะลูกค้าแบบนี้เลย ไม่ต้องยกมือเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันนะ ดูภายในกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะ คันนี้นะคะบอกเลยภายในคือสวยมาก เทียบป้ายแดงได้เลยลูกค้า เทียบป้ายแดงได้เลยนะคะรถมือเดียวจริงๆ ดูให้ดูภายในเลยมาพร้อมดูให้ดูเบาะผ้าเบาะหนังสีน้ำตาล คือดุดันมาก ดูไฮโซเลยค่ะ บอกเลย แล้วก็ดูเป็นจอด้านหน้านะคะ ก็แอร์แบ็กคู่หน้าเป็นแอร์แบบนี้เลย มีแอร์ให้2คู่นะ แล้วก็มีจอแท้จากศูนย์นะคะ มาจากศูนย์เลย ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะลูกค้า รถสวยมากบอกเลย ขับทางไกลคือสบายมาก Fortuner เรารู้อยู่แล้วเนาะ เวลาขับทางไกลคือนิ่มมาก นะคะ เป็นยังไงบ้างนี่ดู เป็นพวงมาลัย multifunction นะลูกค้าคันนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูโซนด้านหลังกันบ้างนะคะ ว่ากว้างขนาดไหนนะ ไป คันนี้รถมากเลยนะ ปี 2017 ราคาเปิดอยู่ที่ 929,000 บาทนะลูกค้าให้ดูข้างหลัง ด้านหลังกว้างมาก คือนั่งสบายมากไม่แพ้กันเลย นี่นะคะ มีที่ชาร์จให้นะ เสียบปลั๊กได้นะลูกค้า โอ้ด้านหลัง
มีคนคอมเมนต์ว่าหน้าเหมือนพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้เลย
<laughs> เป็นลูกสาวพี่ขวัญนะคะ หยอกหยอกหยอกนะคะ ลูกค้าสนใจรถรุ่นไหนนะ หรือว่าสนใจนอกเหนือจากนี้ เก๋งนะ หรือว่าเป็นรถบ้านไซส์มินินะคะ หรือว่าจะเป็นรถกระบะ
แสง drop มากเลย
รถตู้เรนตู้แห้งนะ
แสงไม่มี
มีหลากหลายเลยนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ติดต่อได้ที่ 0832222203 นะคะ แจ้งเบอร์โทรศัพท์และเบอร์ ID Line ไว้นะ หรือว่าให้พลอยส่งได้นะคะ ส่งข้อมูลให้ทางไลน์นะลูกค้าเดี๋ยวดูด้านหลัง กว้างมากลูกค้า เบาะหนังเหมือนกันนะคะสำหรับคันนี้นะ เป็นเบาะหนังเหมือนกันเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าเลยนะคะ ย้ำโปรโมชั่นกันอีกนิดนึงดีกว่า โปรโมชั่นในเดือน 7 นี้นะลูกค้า บอกเลยว่าวันสุดท้ายแล้วนะ วันสุดท้ายแล้วนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากจะได้รถมือสองดีๆขับนะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะรูมของเรามีรถให้เลือกมากกว่า 700 คันนะลูกค้า 700 คันนะ มีทุกยี่ห้อทุกแบรนด์เลยนะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้นะ ออกจองรถเพียง700 บาทนะคะ ออกรถใช้เงินเพียง 1,700 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า บัตรประชาชนใบเดียวนะลูกค้าไม่ต้องใช้อะไรเลยบัตรประชาชนใบเดียวเดินเข้ามาได้เลยนะคะ ผลอนุมัติส่งมอบรถให้นะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะพลอยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ สนใจติดต่อได้ที่ 0832222220 สำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ